ก็วันนี้นะครับก่อนที่จะถึงวันอาทิตย์ ที่เราพี่เบิร์ดจะไม่อยู่พวกเราแล้ว คือวันนี้สิ่งที่ผม อยากจะมาเรียกมาคุยตรงนี้ ต่อหน้าสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนทุกท่าน คือวันนี้ ยังมีอะไรติดค้างหรือว่า ใดๆทั้งสิ้น ผมขอเป็นพี่ถุและพี่กิฟต์พี่กระลอกพี่น้องทุกคนขอเป็นส่วนตัวกลาง ในเรื่องทรัพย์สินเรื่องของพี่เบิร์ด ใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ณวันนี้พี่ฝน มีความคิดเห็นเป็นยังไงครับ
ก็เอาตามคุณบอลเนี่ย
ตามคือ
ก็อย่างที่คุณบอลพูดเดี๋ยวพี่ก็จะรับฟังแล้วก็จะทำตามทุกอย่างนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
มีอะไรบ้างคะพี่ฝนแจกแจงให้ฟังนิดนึงอะค่ะ
จัดแจงคือให้คุณบอลจัดแจงว่าจะให้พี่ตอบว่าไงครับ
เอาอย่างนี้
พี่เข้าใจ
สรุปง่ายๆสรุปง่ายๆ
ให้บอล
สั้นๆและกระชับถ้าพี่ฝนเห็นว่าผมพี่ค้านได้เลย นะ
ได้
ผมขอ ทุกสิ่งทุกอย่างคือพี่โรเบิร์ตได้ฝากผมไว้คือทั้งหมดทรัพย์สินทั้งหมดที่เป็นของพี่โรเบิร์ต ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แต่ที่เป็นของพี่เบิร์ต จากวันนี้เป็นของลูกและเมีย ทั้งหมด พี่และญาติโอเคไหมครับ
โอเคครับ โอเคต่อหน้าพี่ชายเลยครับ
พี่โอเคชัวร์นะ แล้วก็ไม่มีมาโพสต์แขวะหรือว่าอะไรใดทั้งสิ้นโอเคไหม
แต่พี่ไม่เคยโพสต์นะครับแต่พี่โอเค
เข้าใจไม่พูดถึง
เรื่องเก่าอย่าไปพูด
พี่โอเคพี่โอเคโอเคครับ
พี่ฝนโอเค
โอเคทุกอย่างโอเคสาบานเลยครับโอเค
เพื่อให้พี่เบิร์ดไปสบาย
แล้วด้านที่น้าหลงนี่จะ
นั้นหลงโอเคแล้วครับโอเคถ้าเกิดเขาไม่โอเคพี่จะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวต่อหน้าศพพี่ชาย
เท่ากับพี่เป็นตัวแทนของญาติญาติ
ใช่ลงที่พี่คนเดียวเลยครับถ้าใครมายุ่ง
เพราะว่า ที่ผมรู้สึกว่าที่อมริสัมภาษณ์ไปเกี่ยวกับน้าหลง ถามว่าความรู้สึกที่เขาพูดไป วันที่ คุณบอล มาเยี่ยมโรเบิร์ตให้เงินโรเบิร์ตเท่าไหร่ ถามว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรมาพูดกับผมแบบนี้ ซึ่งที่ผ่านมาผม มาเป็นประจำถูกไหมคะ พี่แจ๋ว
ใช่ใช่ค่ะใช่
ผม
คือพี่บอลเขาจะมาทุกวัน มาทุกวันไม่มีว่าวันไหนจะไม่มาแม้แต่วันไหนที่มีงาน เลิกงานดึกขนาดไหน ตี 2ตี 3เขาก็ต้องมาพร้อมกับอาหารของพี่เบิร์ดเพราะว่าพี่เบิร์ดเขาบางทีเขาต้องกินอาหารตอนตี 3พี่บอลเขาต้องหิ้วมา ถึงว่าน้องๆอ่ะถ้าเขาไม่อยู่เขาต้องฝากให้เด็กที่บ้านมาอยู่เป็นเพื่อนเพื่อจะดูแลพี่เบิร์ดช่วยพี่หาซื้อกับข้าวต้องสั่งทุกอย่างห้ามไปไหนนะต้องดูแลถ้าพี่แจ๋วไม่อยู่ก็ให้เด็ก น้องๆอ่ะอยู่แทน ซึ่ง ไม่เคยขาดตกบกพร่องเขาจะสั่งกำชับไปเลยค่ะ
แล้วก็คือ บอลเอาเงินมาให้โรเบิร์ตเท่าไหร่ ผมก็สะอึกพี่เบิร์ตเดินมาส่งผมนะฮะนี่ผมกำลังแจ้งที่น้าหลงพูดนะ ว่าผมด้วยความที่ผมสะอึกผมก็พูดทำไมในใจว่าทำไมคุณถามผมแบบนี้ ผมก็พูดว่า1,000 2,000ครับ แต่ในใจผมโกรธไหมผมโกรธ เขาก็เลยพูดว่า เอามาให้เยอะๆหน่อยนะ พี่เบิร์ตพูดว่าทำไมไปพูดกับเขาแบบนั้น ถ้าไม่รู้อะไรถามผมนี่พี่เบิร์ตพูด
จ้ะ
แล้วผมก็เลยนับถึง3ผมถึงเดินออกไป ผมไม่อยากกลับมาต่อกรเพื่อให้คนป่วยไม่สบายใจ แล้วพี่เบิร์ตอีกวันหนึ่งผมมาหาพี่เบิร์ตพี่เบิร์ตยกมือ ไหว้ขอโทษผมแทนญาติพี่น้องที่เขาใช้คำพูดแบบนี้กับผมแต่ผมไม่ได้ติดใจ แต่ที่ผ่านมา พี่กับพี่แจ๋วไม่เข้าใจกันญาติพี่น้องไม่เข้าใจกัน ต่างคนต่างอคติ นะครับวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างผมอยากให้จบณวันนี้ ผมไม่อยาก มาเป็นตัวละครในเรื่องนี้ ผมไม่อยากมาพูดออกสื่ออะไรเรื่องแบบนี้ พี่โอเคขอโอเคแบบจริงๆนะครับ
โอเคจากใจเลยครับพูดเลยครับ
พี่ไม่ตั้งทนายอ่ะพี่พูดตรงนี้เลยผมต้องการให้ทุกคน
พี่ไม่มีทนายพี่ทำอาชีพค้าขายพี่ไม่มีเลยครับ
แต่พี่เคยคุยกับผมว่ายังไง
ไม่เคยเลยครับว่า
ว่าพี่จะตั้งทนายมา
แต่
พี่ก็มีทนายของพี่
อันนั้นช่วงระหว่างโมโหเพราะเราส่งพี่ชายเราไปศูนย์มะเร็งแล้วคุณมาเปลี่ยนโรงพยาบาลใหม่ที่เราบอกว่าพี่เราเป็นมะเร็งก็คือว่าเดี๋ยวต้องเอาใบนั้นมาให้คุณบอลเสร็จเรียบร้อย มารักษาแบบคนละโรค
เพราะผมแล้วผมก็บอกพี่
คนละโรคพี่ก็เลยไม่ได้มาแค่นั้นคือว่าพี่น้องก็คุยกันในการไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ไงครับไม่ได้มาอยู่จุดนี้ก็เลยไม่รู้อะครับก็คุยในโทรศัพท์ครับนั่นแหละเรื่องมันแค่นี้แหละครับก็เลยเข้าใจผิดกันนะครับ
ครับ ก็วันนี้ทุกอย่างเอาง่ายๆสรุปนะ
อ่า
ว่าพี่ฝน ยกทั้งหมดให้กับพี่แจ๋วและลูกๆเป็นคนดูแลทั้งหมด
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ต่อหน้าพี่ชายเลยครับ
เนาะ โอเค
แล้วก็ขอว่าคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าเรามีประเด็นกันมา กับญาติพี่น้องแล้วก็ไม่เข้าใจพวกพี่ๆ
ครับ
ก็ถ้าเขาไม่เข้าใจคิดว่าพวกพี่ไม่ดีพวกพี่ยินดีขอโทษญาติพี่น้องเราทุกคน
ครับครับผมก็ไม่ได้เจตนาทุกคนเข้าใจผิดระหว่างตกใจอะครับมันไว
นะพวกเราก็
อืม
เกินไปเขาเพิ่งแถลงข่าวด้วย
ครับ
แล้วพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดก็เลยเป็นโทรกันลงกันนะ
ก็ตอนนี้ก็
ที่คนที่เขาไม่รู้เรื่องไม่เคยมาเยี่ยม
เพราะยิ่
สรุป
งลื้อมันก็ยิ่งไม่จบไม่สิ้นถูกไหมพี่ฝน
ใช่ใช่แต่วันนี้รู้แล้วครับขอโทษคุณบอลไว้เพราะคุณบอลเหนื่อยจริงๆแล้วก็ทำให้เห็นจริงๆครับที่ทางพี่จะเป็นตัวแทนทางพี่น้องครับ ให้คุณบอลเจริญขึ้นแล้วก็ให้ดังกว่าเดิมที่ช่วยครอบครัวพี่กับพี่ชายพี่อ่ะ
ผมไม่ขออะไร
พี่ก็เสียใจนะ
ที่ผมออกมาวันนี้แค่ว่าผมต้องการให้พี่โรเบิร์ตพี่ถ้าพี่ได้ยินอยู่พี่อยู่ข้างหลังผม พี่วันนี้จบสิ้นแล้วขอให้พี่ดวงวิญญาณพี่นอนตายตาหลับเถอะครับเพราะวันที่พี่จากไป ตาพี่ไม่หลับพี่เป็นห่วงทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ผมทายพี่จบสิ้นแล้วพี่เบิร์ต โอเค ทั้งสองฝ่ายจบ
ทุกอย่างจบแล้ว
ไหมคะพี่ฝนมีอะไรจะพูดไหมคะ
ฝนมีอะไรจะพูดไหม
มีขอโทษทีมงานนะทุกๆคนนะแล้วก็บริษัทที่ช่วยพี่ชายเรามาตลอดแล้วก็พี่สะใภ้แล้วก็หลานนะครับแล้วต่อไปนี้เราก็หลังจากงานแล้วเราก็จะคุยกับหลานเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างจบเพราะเราไม่เคย มีว่าพี่เราเป็นดาราทั้งบ้านมีคนเดียวก็คือรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ ถึงได้เป็นอย่างนี้กันเพราะอยู่บ้านๆกันจะพูดมึงกูอะครับแต่ก็ไม่รู้ก็มาอยู่อีกสังคมหนึ่งต้องขอโทษด้วยค่ะ
ก่อนหน้านี้ทำไม มีการ ก่อนหน้านี้ทำไมมันถึงมีปากเสียงอะไรมันเป็นตัวจุดชนวนให้มันเกิดการแตกแยกกันระหว่างพี่แจ๋ว
ก็บางทีพี่คุยโทรศัพท์คุณบอลไม่เคยคุยกับเขาครับบางทีพี่ก็เหมือนความโมโหเขาดูแลพี่ชายอยู่เรื่องโรงพยาบาลก็ความที่พูดแทนพี่ชายหรือเปล่าหรือโมโหอะไรก็พูดกับเขาไม่ค่อยดีจริงๆครับเขาก็ตกใจเขาไม่เคยคุยกับพี่ตั้งพี่ชายพี่มาอยู่เขา10 ปีอะ เขาจะปรึกษาตลอดจะบอกตลอดบางทีคุณบอลก็โทรไปครับ 4-5 ทุ่มเขาก็โทรไป แต่คราวนี้ได้ข่าวมาเราก็ได้มาเขาได้มาก็เลยมาปะกันนะครับ นี่บอกตรงก็เลยกลายเป็นเข้าใจผิดแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงครับก็ต้องขอโทษด้วยครับ
เอาจริงๆครอบครัวเรายอมรับพี่แจ๋วไหม
ยอมรับฮะยอมรับพี่แจ๋วเขาไปบ้านที่พี่หัวหินก่อนที่จะพี่ชายจะเสียไงพอแป๊บเดียวอ่ะพี่แจ๋วเขาก็กับแบบไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนเขาเหนื่อยพี่ก็เลยคุยกันไม่รู้เรื่องอะครับพี่เคยคุยเขาเรื่องโรงพยาบาลแล้วเขาไปอย่างนี้ไปอย่างนี้เขาเดินเขาก็บ่นเหนื่อยให้พี่ฟังตอนไปศรีราชไปอะไรไง แล้วพี่ก็ทำงานอยู่ตรงนู้นด้วยครับมันเลยคุยกันงงไปหมดเพื่อความเป็นห่วงพี่ชายมากเกินไปอะครับเพราะเราเพิ่งเจอพี่เราอะครับเรื่องมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วตอนที่เขามาเล่นนี่ก็ไม่ค่อยเจอกันนะครับ
ค่ะพี่แจ๋วมีอะไรจะพูด
อืม
ไม่มีค่ะพี่ไม่มีถ้าเกิดว่าโอเคคือ พี่ก็อยากให้มันจบอะค่ะคือ เห็นแก่คนที่นอนอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
อืม
สภาพจิตใจพี่แจ๋วเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็
ไม่ดีเลยเนาะ
คือถ้าสมมติว่า ทางกับฝ่ายญาตินี่ก็โอเคค่ะพี่ไม่ได้ติดใจอะไรค่ะ คือ พี่ขอให้ เห็นแก่คนที่นอนอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ใช่ครับใช่พี่ก็เห็นกับพี่ชายพี่กับคุณบอลนะเขาเหนื่อยจริงๆเขาช่วยจริง
อย่างเดียวแล้วก็ พี่ก็คิดว่า มันถึงเวลาที่จะต้องยุติแล้วเรื่องแบบนี้
อืม
บางทีเรื่องยิบยับอะครับเขาก็นอนไม่หลับเขาก็เหนื่อยเราเข้าใจคุณบอลเป็นคนกลางเข้าใจ
มันไม่น่าเกิดอะค่ะ มันไม่น่าจะเกิดขึ้น
น้องยุ้ยกับน้องใหม่
ยุ้ยก็ใหม่ลูก
น้องยุ้ยน้องใหม่มีอะไรจะพูดไหม ใหม่กับข้าว
ก็ ใจหนูเองนะคะก็คือว่า
พูดดังๆลูก
ขอให้จบเพราะว่าเห็นแก่พ่อ แล้วก็พ่อก็จะไม่สบายใจ ถ้ายังยืดเยื้อกันอยู่ ความสบายใจของพ่อ พ่อบอกตลอดว่าอย่าทะเลาะกัน ขอให้เข้าใจกันดีๆอะค่ะ เพราะว่ายังไงแล้วมันก็คือครอบครัว ทุกคนก็คือครอบครัวนะแจ๋วก็คือครอบครัวนะฝนก็คือครอบครัวจริงไหมคะคำว่าครอบครัวเราก็ต้องตอบโจทย์ให้ได้
อืม
ครอบครัวคือต้องรักแล้วก็สามัคคีกันมีอะไรก็ต้องคุยกันตรงๆ เรื่องที่ผ่านมาก็จบแค่นี้ แล้วก็เริ่มกันใหม่ นึกถึงหน้าพ่อกันเยอะๆแค่นี้ค่ะทำเพื่อพ่อ
อืม เพราะว่าคือจะบอกว่าพี่เบิร์ด ไม่ได้รวยเป็นร้อยล้านครับไม่ได้มีทรัพย์สินเยอะขนาดนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ ให้เป็นของลูกและเมียที่เขาดูแลที่เขาลำบากกันมาตั้งแต่ยังไม่ใช่โรเบิร์ตสายควันพี่แจ๋วดูแลพี่เบิร์ดเนี่ยแบบ จากวันที่อยู่ห้องเล็กๆอ่ะ ให้เขาเถอะ
ไม่ใช่แต่พี่เคยขอแย้งนะครับพี่เคยโทรบอกบอลตั้งแต่พี่ยังไม่เสียนะครับ
ว่า
พี่คือว่าทุกอย่างพูดให้หลาน คือว่าพี่ชายพี่เป็นอะไรพี่คือว่าพี่ก็มีบ้านแล้วก็บอลก็บอกพี่บ้านหลังเล็กให้ลูกบ้านหลังใหญ่พี่แจ๋วไงครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าพี่จะมาเอาพี่ไม่ได้เอาแล้วพี่ก็มีบ้านที่หัวหิน
อ่า เพราะว่าคือพี่
พี่ชายพี่แจ๋วก็ไปเห็นบ้านพี่หมด
ถ้าพี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวมันจะไม่จบนะ
นั่นแหละจบครับ
ไม่ถ้าพี่ไม่พูดอย่างนี้ผมก็จะไม่จบกับพี่นะ
เออน้องพี่ไม่ได้คิดถึงสมบัติอะไรใช่
พี่ผมอุตส่าห์สรุป พี่แต่สิ่งที่พี่พูดกับผมมันไม่ใช่อย่างนี้ผมถึงเรียกมาเคลียร์นี่นะ
ว่า
พี่ต้องรู้สิ ผมไม่อยากมานั่งทะเลาะตรงนี้นะพี่ฝน ผมไม่อยากมานั่งทะเลาะตรงนั้นพี่เบิร์ดพี่ต้องรู้ว่าทำไมถึงเรามาคุยกันเพราะอะไร ทำไมผมถึงต้องมาคุยต่อหน้าทุกคน เรื่องนี้ผมไม่อยากให้มา ตลกกันทีหลัง มันไม่ใช่เรื่องสนุกผมไม่อยากมาเป็นตัวละครในเรื่องนี้
ครับ
นะครับ
ครับ
ผมอยากนั่งคุยตรงนี้ต่อหน้าพี่เบิร์ด พี่ต้องจบตรงนี้นะครับ
จบครับพี่จบครับ
ไม่มีมาเรียกร้องทั้งสิ้นนะครับ
ได้จุด ธูปสาบานแล้วก็ต่อหน้าสื่อมวลชนครับ
ไม่เป็นไรผมว่าวันนี้
พี่รับแต่เพียงคนเดียวเลยนะ
ก็จบโอเค
ถ้ามีอะไรก็พี่รับผิดชอบที่บ้านด้วยทุกอย่างครับพี่
โอเค
ลงกับพี่คนเดียวแล้ว
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
โอเคมันได้จบไป
นะ
สรุปก็ตามนั้นไม่มีปัญหาต่อไป
เนาะ โอเค มันได้มีปัญหากันต่อไป โอเค
โอเคครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
เรียบร้อย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอเค
ขอบคุณมากค่ะ